สวัสดีครับ กลับมาพบใน หลัง <coughs> หลังหวยออกนะครับ วันนี้ สูตรยี่สิบห้าชุดนะครับ ไม่เข้านะครับ สูตรยี่สิบห้าชุดไม่เข้าสองงวดแล้วนะครับ งวดนี้ผมได้ปรับปรุงใหม่นะครับ <coughs> ทำให้มัน เดินดีนะครับ ได้ปรับปรุงสูตรใหม่นะครับ แต่สูตรเลขวิ่งนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เดินดีอยู่นะครับ แล้วก็เลขวิ่งสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างก็เดินดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับสำหรับงวดต่อไปนะครับ ได้ข่าวว่าจะ สัญจรนะครับงวดต่อไปนะครับ จะสัญจรนะครับ มาอ่านคำเตือนกันก่อนครับ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่เหมาะบุคคลอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ขึ้นไปนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ครับ เรามาดูสูตรเลยครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ วิ่งนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่แล้ว ทำได้สองกับสามกับสี่นะครับเนี่ยครับ เข้าที่แปดสองนะครับแปดสองบนนะครับ งวดนี้ทำได้หนึ่งกับสองกับสามนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ ครับอ่าเซฟไว้ดูได้นะครับ เดินดีนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับอ่า สูตรพระเอกนะครับ มาดูกันนะครับ เลขวิ่งเหมือนกันนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับ สูตรพระเอก งวดที่แล้วได้หนึ่งกับสองนะครับ เข้าที่แปดสองนะครับ งวดนี้ทำได้หกกับเจ็ดนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งกันยานี้นะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้ ส่วนมักจะเดินดีนะครับ หลุดน้อยนะครับ และ อีกสูตรหนึ่งก็เลขวิ่งเหมือนกันนะครับ งวดที่แล้วทำสูตรได้เก้ากับศูนย์นะครับ ไม่เข้านะครับ ออกหกเจ็ดนะครับกับเจ็ดแปดสองนะครับ วันนี้ทำได้ห้ากับหกนะครับ เลขวิ่งเหมือนกันนะครับ เลขหกนี้เหมือนชนอีกสูตรหนึ่งครับ ชนกับสูตรนี้เลยครับ นี่ อ่า เลขหกชนกันนะครับ งวดต่อไปมีสิทธิ์นะครับ น่าจะตัวเด่นน่าจะเป็นเลขหกนะครับ นี่ถ้าถ้าเป็นเลขหกครับ ถ้าจับชนนี่นะครับ ก็มีหนึ่งหก สองหก สามหกนะครับ เรามาดูสูตรยี่สิบห้าชุดนะครับ ได้ปรับปรุงใหม่นะครับ นี่ ปรับปรุงใหม่นะครับ นี่เป็นงวดแรกเลยนะครับ ที่ผมปรับปรุงใหม่นะครับ สูตรยี่สิบห้าชุด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเข้าเปล่านะครับ คลิปนี้ผมก็ขออภัยนะครับ ที่ทำสูตรเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ บางสูตรมันก็เข้า บางสูตรมันก็หลุดนะครับ สูตรไม่แน่นอนนะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ไปเจอคลิปอีกทีก็ ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะเอาสูตรของแนวทางของเจ้าอื่นมาให้ดูนะครับ ว่ามันตรงกับของผมเปล่านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ